สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดไอ้ผัดก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง เปิดไฟก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมัน ก็จะกินน้ำมันยี่ห้อนี้แหละค่ะ เม็ดถั่ว แล้วก็น้ำมันยี่ห้อนี้นำค่ะ โคโคนัทค่ะ น้ำมันบักพร้าวค่ะ น้ำมันบักพร้าวเนาะ สิใส่เห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดสด ใส่ลงไปเลย ผัดพวกนี้ให้มันหอมซะก่อน แล้วก็เต้าหู้นะคะ เต้าหู้หั่นเรียบร้อยแล้ว เต้าหู้หั่นเรียบร้อย แล้วก็มีเต้าหู้อ่าฟองด้วยนะคะ เป็นก้อนๆนี่นะคะ ก็อย่าใส่เยอะ ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะคะ แต่ดิฉันชอบอย่างนี้ ทีนี้มันเหลือก็มารวมกันเอาไว้ผัดผักรวมเม็ดก็แล้วกัน มันก็จะไม่ใส่เยอะเครื่องนะ อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็มาทอดนะคะ คนให้เข้ากันเลย ให้เขาอ่าเป็นออกเหลืองๆหน่อยนะคะ ให้เขาออกเหลืองๆนะพี่น้องเนาะ มันออกเหลืองๆแล้วมันก็มาอัน มันก็เหลืองมันก็เป็นตะนากิน ถ้ามันเหลืองมันก็อร่อยนะคะ ก็ดูแล้วมันก็จะอร่อย พอเราทำผัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวอยากกินอะไรเราก็ทำเองคิดเองอันนั่นไอเดียเองนะคะพอพอมันไอเดียเองแล้วมันจะทำอะไรออกมามันก็อร่อยนะคะ มันก็ไม่ได้ยากหรอกว่า เออ วันนี้เราอยากจะกินผัดก๋วยเตี๋ยวหรือผัดผักไทยอะไรเงี้ย เราก็มานึกเมนูของเราว่าเราจะใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงไทยเว้าถึงอันอีสานนะแต่ว่าอีสานมันสิคล่องกว่าได้พี่น้อง ไทยมันมันมันกระด้างโพดไทย แต่ว่าก็เว้าได้อยู่ไทยก็ได้เว้าได้ นี่ปล่อยเขาสักแป๊บนึง ให้เขากรอบก่อน ออกเหลืองๆหน่อยนึงนั่นแหละ พอมันออกเหลืองๆแล้วเราเดี๋ยวเราก็ใส่ไอ้นู่นนะนี่อ๋อเดี๋ยวจะเดินมาดูนี่อุ่นนะนี่ไว้เนี่ยในไมโครเวฟเนี่ยค่ะ ได้แล้ว โอเค ได้แล้วได้แล้ว อืมเบิ่งอันผัดนั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอเคเลยได้แล้ว บ่ยาก พอได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยอัน อุ่นหมูอุ่นหมู สิให้เบิ่งอะ นี่หมู หมูอบพี่น้อง ข่อยอบหมู อบหมู บ่ได้ยากดอก อ้าวบัดนี้เราก็มาคนต่อ คนต่อเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะพอมันเหลืองแล้วเราก็จะได้ ใส่ กุ้งลงไปเลย เพราะอันนี้ใส่แค่กุ้งนะคะ ผัดกุ้งเนาะ เครื่องปรุงก็ปรุงตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเนี่ยกุ้ง กุ้ง ใส่กุ้งลงไปเลย โอเค พอใส่กุ้งลงไปแล้ว ก็ ปรุง เดี๋ยวก็ปรุงเครื่องบัด พี่น้องหลายหลายเติบอยู่เด้อนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ หลายเติบอยู่ อยากหยังก็กินนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็เก็บได้ในสวน ถ้าอยากกินผักปะ เอานี่มาไว้ตารางก่อน ทีนี้ก็จะ ใส่ไอ้ รสดี รสดีแบบเป็นเม็ด บ่ได้ใส่หลายดอกพี่น้องค่อยบ่ เวอะเวอะวะวะหลายน้ำตาลพี่น้อง น้ำตาลนั่น อันนั้น บัดนี้ก็ใส่เส้นลงไปบัด ใส่นี่ซะก่อนแล้วก็จั่งใส่เส้น คนให้เพิ่นเข้ากันให้เรียบร้อยให้เพิ่น ละลายเข้าไปอยู่ใน ผักในหญ้านี่ซะก่อน นี่ นี่ แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาอันนี้ลงไปเลยค่อยอันคั่วไว้เรียบร้อยแล้วล่ะอันเส้นก็ได้ ค่อยก็คั่วไว้เรียบร้อย พวกเส้นพวกหยังค่อยคั่วไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เติมซีอิ๊วดำลงไป ซีอิ๊วหวานนั่นแหละพี่น้องอืม แล้วก็ เอ่อ ซอสตราภูเขาทอง มีกินหมดอยู่ดอกพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ได้ แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งอย่างละหน่อยพี่น้อง เพราะว่าใส่หลายๆมันสิเข้ม มันเข้มแล้วมันก็กินบ่แซ่บ ทีนี้ก็คนเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากัน ข่อยมันคนถนัดซ้ายเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลย อันนั้นแหน่จังหน่อยเสียงเพิ่นจวดจวดจวดเลย โอเค เพราะว่าเส้นข่อยก็พัดมาละละเทื่อนึง แต่ว่ามันมันมันได้ไวอะนะพี่น้อง เส้นกับขัวมาแล้วเทื่อนึงพัดถิ่มไว้ให้มันเข้ากันเพราะว่าเส้นแห้งเด้พี่น้องมันก็ต้อง บางเที่ยนี่มันก็เปียเด้เส้นแห้งเวลาเฮาขัว เฮาอันแช่น้ำแล้วเฮาก็เอาไว้มาพัดถิ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ พอเฮามาพัดถิ่มไว้แล้วมันก็เป็นเส้นไผเส้นมัน ถ้าเฮาลงมาขัวเลยโอ้ยมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องมึงติล่ะเป็นเส้น อืมเฮ็ดแบบข่อยนี่เด้อ เนี่ย มันเป็นเส้นไผเส้นมันเลย เห็นบ่ เป็นเส้นไผเส้นมัน อืม บ่ว่า เดี๋ยวจังอันนั่น ผักข่อยก็ยังบ่ทันได้เอามาใส่โอ้ยข่อยก็ลืมโอ้ย ผักหลายพี่น้องเอ้ยคนมันลืมเป็นเนาะข่อยก็ได้ ผักคะน้าพี่น้องใส่ผักคะน้า แต่ข่อยพันลืมผักบัด พอดีเราข่อยอันคลิปข่อยอัน มันก็สิยาวเด้พี่น้องเพียสิมาใส่อัน ผักคะน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผักคะน้าพรไฟไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยเบิ่ง เบิ่งก่อนเด้อมันจักนาทีล่ะ อุ้ยตั้งเจ็ดแปดนาทีล่ะพี่น้อง สงสัยอัน คลิปนี้สิไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อมันก็มีผักคะน้ามีผักหยังนำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปเพราะว่าข่อยพันลืมผัก ข่อยก็เลยสิเอาซ้ำนี่ซะก่อน มันคลิปยาวหลายมันก็สิบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เบิ่งเอา เนี่ยการหั่นเฮ็ดผัดไทยของข่อยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางน้ำแน่สาวอุบลอยู่ต่างแดน นี่ละก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยก็สิไปอันนั้นผักคะน้าใส่นี่ละการเฮ็ดคลิปบางเทีมันก็บ่ได้พร้อมทุกอย่าง เฮ็ดอันนั้นแน่อันนี้แน่เนาะพี่น้องเนาะสงสัยสิไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางน้ำแน่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.